สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดรแชนแนล คลิปนี้ครับ พาพี่พาน้องมาอยู่วัดไทยโพนพิสัยพี่น้องครับ เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ บารมีปู่หลวงพ่อใหญ่ ปกปักรักษาเด้อ มาเว้ามาจากับพี่กับน้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ สู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้บ่าวอดุลย์คนอุดรมาถามพี่ถามน้องถามข่าวครับ มื้อนี้พ่อเอกลงคลิปพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ ถืกใจบ่ครับ เอาหันมาทางริมโขงจักหน่อยพี่น้องครับ โอ้ น้ำโขงขึ้นหลาย พ่อเอกลงคลิปอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ โอ้ ยูทูบแทบแตก แทบช็อกคนว่า บ่เห็นหลายมื้อ มื้อหนึ่งพี่น้องครับ พ่อเอกเพิ่นน่าจะเน็ตบ่มีพี่น้องครับ เพราะโซนทางนั้นมันสัญญาณมันบ่ค่อยดี มื้อนี้พ่อเอกเพิ่นลงคลิปรัวๆ เลย พี่น้อง FC แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ ชื่นใจครับ ได้เห็นลูกสาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเว้าปะนัวหัวม่วนไปนำ เบิ่งบรรยากาศริมโขงไปนำครับพี่น้องครับ อันนี้คือแม่น้ำโขงพี่น้องนี่ น้ำของ น้ำของครับ อยู่หน้าวัดไทย หม่องเพิ่นมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคกันล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวอดุลย์คนอุดรมาทำภารกิจทำธุระทางโพนพิสัย ก็ขออนุญาตเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับ มาถามข่าวถามข่าวพี่ถามข่าวน้องพุ้นล่ะ โอ้ พญานาคนะครับ ทูๆๆ เอา ผู้ใดเป็นลูกหลานพญานาคอะ สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อีหล่าน้อยไปน่าจะเป็นทริปทำบุญเก้าวัดพี่น้องนะครับ ทริปทำบุญเก้าวัดส่วนตัว เป็นแบบไพรเวทเนาะ กับครอบครัว ก็มีแม่ฮักนะครับ ไปนำ แม่ฮักบุรีรัมย์ แล้วก็มีแม่หน่อยพ่อเอกครับ สี่คนเดินทางไปสกลนคร ก็เห็นแต่มื้อเพิ่นไปเต่างอยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่า FC แฟนคลับก็ถ่าเบิ่งคลิป <laughs> ถ่าเบิ่งคลิปมื้อวานนี้นะครับ มื้อนี้พ่อเอกนะครับ ให้สมใจสู่ผู้สู่คนครับ โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง มื้อเช้านี่ ให้พ่อเอกลงคลิปแหน่เด้อว่าซั่น ลงอีหลีล่ะครับพี่น้อง <laughs> ลงมาหนึ่งคลิปนะครับ อยู่วัดถ้ำผาแด่นบ่ครับ หรือภูผาแด่น บ่าวอดุลย์เคยไปเทื่อหนึ่ง สองเทื่อครับ เคยไปสองเทื่อนะครับ วัดถ้ำผาแด่น อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นไปครับ บรรยากาศดีครับ วัดนี้ผู้ใดบ่เคยไป ถ้าสิไปตามรอยลูกสาว ก็สามารถไปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ วัดถ้ำผาแด่นนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครครับ ถ้าขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของวัดก็สิมองเหลียวเห็นอัน หนองหานพี่น้อง หนองหานหลวงครับ หนองหานใหญ่สกลนครครับ เฮาก็สิเหลียวเห็นพอดีนะครับ ตอนนี้บ่าวอดุลบรรยากาศแลงๆ ครับ อยู่ทางริมโขง เมืองโพนพิสัยพี่น้อง จังหวัดหนองคายนะครับ พาพี่พาน้องมาเอาบารมีหลวงพ่อใหญ่ครับ เห็นอีหล่าน้อยไปเที่ยวก็เลยออกเที่ยวนำอีหล่าก็น่าว่าซั่น มาฮอดหนองคายโพนพิสัยพี้ละครับพี่น้อง ยามมื้อค่ำมื้อแลง โอ้ บรรยากาศดี ลานนี้นะครับ ปกติคนสินั่งเต็มเลยครับ ถ้าเบิ่งพญานาค หรือว่ามันสิมีตลาดลาวพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามื้อใดครับ นี่มันก็จะข้ามเฮือจากฝั่งนั้นมานี่ครับ สองพี่น้องไทยลาว ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับ อีหล่าน้อยไปเที่ยว บ่าวอดุลย์คนอุดรก็ออกเที่ยวนำกันละ <laughs> เอามาฝากพี่ตอนน้องครับ อยากถามพี่ถามน้องครับ ชื่นใจแล้วยังครับ ได้เห็นลูกสาวชื่นใจยังครับพี่น้อง ชื่นใจแล้วนะครับ อีหล่าน้อย พ่อเอกก็ลงคลิปให้เบิ่งสมใจแล้วนะครับ ได้เห็นลูกสาว ได้เห็นรอยยิ้ม ได้เห็นความสุขครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถือว่าเป็นการพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แสงอากาศในมื้อแลงครับ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงกว่าครับ อากาศดีนะครับ เลาะริมโขงพี่น้อง บ่าวเอามาฝากพี่ฝากน้องเด้อ ในมื้อที่ลูกสาวไปเที่ยว พ่อก็ไปเที่ยวครับ พ่อโจก็ไปเที่ยว ลูกสาวไปทางสกล พ่อข้ามประเทศไปฮ่องกงเลยนะครับ FC แฟนคลับเฮาก็ติดตามนะครับ นำเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นำเบิ่งพ่อโจนะครับ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็สมใจ โอ้ เรือพุ้นนะครับ มีเรือข้ามอยู่ทั่วนี่นะครับ พี่น้องเห็นบ่เรือ เอาเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะครับ นี่ เรือกำลังข้ามโขงพี่น้อง อากาศดีครับ ยามมื้อแลงค่ำๆ เบิ่งเพิ่นสิไปขึ้นฝั่งโขงเด้พี่น้องนะ <laughs> เอา เห็นหยังกะถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วครับ พี่น้องครับ เดินตามนำอีหล่า อีหล่าไปเที่ยว เฮาก็ไปเที่ยวตั๊วเนาะ อีหล่าพักผ่อน เฮาก็พักผ่อนครับพี่น้องครับ อยู่หน้าวัดไทยครับ อันนี้นะครับ วัดหลวงพ่อใหญ่ อนุโมทนาสาธุเอาเด้อผู้ใด ลูกหลานสายพญานาคครับพี่น้อง วิถีชีวิตแบบ มักเด้พี่น้องแบบนี้เนาะ ราบรื่น ชิล สโลว์ไลฟ์ดี ว่าภาษาอังกฤษเพิ่นว่าสโลว์ไลฟ์ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ชิลๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ วิหารนี่ก็เป็นวิหารหลวงพ่อใหญ่ครับพี่น้อง ผู้ใดเคยมาโพนพิสัยก็สิเข้ามากราบวัดไทยเนาะนะครับ ถ้าจำบ่ผิดซอยตรงไปหั่นก็สิมีบ้านที่เพิ่นเคยถ่ายหนังเรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 นะครับ บั้งไฟพญานาค หรือว่าเป็นลานกิจกรรมของพี่น้องโพนพิสัยครับ วัดไทย ลูกสาวไปสกลนะครับ บ่าวอดุลย์มาหนองคาย โพนพิสัย มาภารกิจพี่น้องครับ มาภารกิจ ก็เลยแวะนะครับ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงริมโขงค่ำๆ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ พร้อมกับทักทายพี่น้องเฮาละว่าลูกสาวลงคลิปแล้วเป็นจั่งใด ชื่นใจยัง หายคิดฮอดยังครับพี่น้อง เว้าจั่งถามบ่าวอดุลย์นี่ โอ้ย ชื่นใจหายคิดฮอดแล้วครับ มื้อละคลิปก็ยังดีเด้อพ่อเอกเด้อ <laughs> อย่าเฮ็ดคือมื้อวานนี่ครับ มื้อวานนี่ โอ้ย ใจสิขาด อยากเห็นลูกสาวครับพี่น้อง ความฮักความแพงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอีหล่าเฮ็ดหยังอยู่ ไปจั่งหยัง ก็จั่งซี้ล่ะครับ อยากเบิ่ง อยากเบิ่งพี่น้อง อยากเบิ่งนะครับ ความรู้สึกมันบอกว่าอยากเบิ่ง เราก็ติดตาม ได้เบิ่งได้ติดตามแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ริมโขงพี่น้อง โพนพิสัย ผู้ใดเคยมาวัดไทยแน่ครับ พู้นแล้ว ล่องลงไปพู้นละ เส้นนี้ก็สิไปฮอดพู้นละเนาะ ไปละ บึงกาฬ นครพนม มุกดาหารไปพู้นแล้ว น้ำโขงเนาะ ไหลยาว ไหลล่องลงไปเรื่อยๆ ครับ ทางพุ้นก็เป็นพี่น้องทาง สปป.ลาวล่ะครับ เพิ่นก็สิมีหมู่บ้านเพิ่นอยู่หั่นล่ะเนาะ พี่น้องทางพุ้นครับ ยาวขึ้นไปพุ้นแล้ว หนองคายทางพุ้นนะครับ ริมโขงยามมื้อแลง น้ำขึ้นหลายพี่น้อง ขึ้นคัก ขึ้นหลายนะครับ ก็ตอนที่มาเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับ น้ำไหล ไหลรัวไหลลวงเลยตอนนี้ น้ำไหลแฮงครับ ทางพุ้นก็คือสิเป็นภูเขานะครับ ริมโขงหนองคาย เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ สู่ผู้สู่คน คิดฮอดอีหล่าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ครับ บ่าวอดุลย์คนอุดรก็อำลาพาจากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ ริมโขง หน้าวัดไทยครับพี่น้องครับ โอเค ขอบคุณและสวัสดีครับ